สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ ในคลิปนี้ผมก็จะมาลงด่าน Support Memory นะ ที่เพิ่มเข้ามาเป็นด่านโกคูกลายเป็นเด็กนะ เออ เป็น Support Memory อันนึงแหละนะ ก็เราจะต้องมาใช้ Stamina Farm ในการลงด่านของมันนะ แน่นอนนะครับว่ามันก็จะมี quest ให้เราได้ Support Memory นะ พวกนี้ ก็เราต้องทำ quest ให้หมดนะครับ เราถึงจะได้เป็นระดับเลเวลสุดท้ายนะ ก็เริ่มจากอันนี้เลยแล้วกันนะครับ คือให้เราใช้ จี ที Hero สามตัวนะ ซึ่งผมก็ได้ไปทำ อี ซี เอ ตัวที่มันจำเป็นจะต้องใช้ลงแล้วนะ ก็มันจำเป็นระดับหนึ่งอ่ะ ที่เราจะต้องไปฟาร์มมานะครับ โดยที่ จี ที Hero เนี่ย ผมว่าตัวที่ผมจะใช้ก็น่าจะเป็นปังแล้วกันเนาะ แล้วก็เป็น แอล อาร์ ตัวนี้มันน่าจะดีเนาะ เออ น่าจะนะ ส่วนเวจิต้าตัวนี้มันยังไม่ อี ซี เอ ในช่วงที่ผมอัดคลิปนะก็หวังว่าจะ อี ซี เอ ในช่วงเร็วๆนี้นะ อ่ะ เปลี่ยนเป็นเอาปังออกแล้วกันนะครับ ผู้นำเราก็จะเป็น แอล อาร์ Super Vegito Blue นะ ไอ้พวกนี้เป็น Super Saiyan นะ ผมไปเผลอเรียก Super Vegito เฉยเลย โอเคนะ แล้วตัวที่เหลือก็จะเป็นตัว ยู อาร์ ที่เราจะต้องใช้นะครับ เป็นโกคูนี่เองนะครับ โกคูผู้ถูกสาปนะ Support Memory ผมก็ใช้เป็น บูมาบวกคีหรือไอ้วิทบวกคีก็ได้นะ น่าจะผ่านอยู่นะครับ ถ้าเป็นระดับนี้นะ อ่ะ ไปหน่อย มา เริ่มเลย มา เอาแล้วนะครับ เวจิโต้เดฟสอง เออ ราวแสนหนึ่งแต่มันแพ้สี่แฮะ เอานี่แล้วกันนะ ไอ้เจ้าโกคู แล้วลูกแก้วม่วงที่เหลือนี่ผมเก็บไว้ให้ผู้เฒ่าเต่าที่เป็นแจ็คกี้ชานแล้วกันนะ อ่ะ โกคูปล่อยขึ้นเต่าไปเลย ถ้าจำไม่ผิดด่านมันบอกว่าเฟสสองเป็นสีม่วงนะ ผมเลยเอาผู้เฒ่าเต่าที่เป็นแจ็คกี้ชานมา เรียกแจ็คกี้ชานน่าจะง่ายกว่า แต่ผมติดเรียกผู้เฒ่าเต่าเนี่ย อ่า นี่ไป แล้วก็เอาสีฟ้าไปนะครับ จากนั้นก็ใช้สีม่วงได้แค่เดียวเอง ไอ้ปล่อยเต่าไปแล้วครับ ปล่อยเต่า เอื้อ ได้เดฟเพิ่มด้วยเมื่อโดนโจมตี โอ้โห เดฟเพิ่มสามครั้ง น่าจะเพิ่มได้ราวๆ หกสิบเปอร์เซ็นต์ มั้ง พาสซีฟผู้เฒ่าเต่าที่เป็นแจ็คกี้ชานี่ แชมเปี้ยนคิก ติดตันด้วยนะครับ ถือว่าดีมาก เลื่อนมันลดได้ราวๆครึ่งหนึ่งแล้วนะง่ายกว่าไอ้ด่านเก็บ support memory บูมานั่นอีกนะง่ายกว่ามากๆเลยนะไม่รู้ว่ามันเป็นเพราะว่า support memory อันนั้นมันดีมากเกินไปหรือว่าเกมมันแค่อยากกวนประสาทคนเล่นให้หัวร้อนหรือยังไงนะครับก็มีคนทำวิธีผ่านไปแล้วแต่ผมก็ยังผ่านไม่ได้นั่นเลยนะครับแล้วอันนี้คือมัน stun อีก turn หนึ่งสินะก็ดีแล้วแล้วเนาะอาเวจิโต้จัดการ แนะนำว่าเราไม่ควรจะกด item ถ้าเกิดว่าเราอยากผ่าน quest ในทีเดียวแบบนี้นะครับมันก็ผ่านได้ง่ายๆเลยเนาะเนี่ยเรียบร้อยครับผ่านได้แล้วนะ อ่ะเดี๋ยวพอดูระดับซูเปอร์แล้วว่ามันจะยังง่ายระดับนี้อยู่ไหมนะเออถ้ามันยังยากระดับ ที่ผมอาจจะไม่ผ่านนี่ผมก็คงไปเอาเวจิต้าไป อี ซี อี ก่อนนะแต่ผมว่าผมพอแค่นี้สำหรับส่วนนี้ก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวระดับยากผมค่อยมาลงทีหลังแล้วกันเนาะเออ เออก็คงตัดมารวมกับส่วนแรกเลยแหละ เอาแล้วนะครับผมก็ได้ฟาร์มมาแล้วนะอ้าวเดี๋ยว เออ มันมี quest นั้นด้วยเหรอโอเคนะครับเอาเป็นว่าช่างหัว quest ใหม่ก็แล้วกันนะครับเออด่านนั้นนี่เดี๋ยวผมค่อยไปเล่นทีหลังนะเดี๋ยวผมจะเล่นสองด่านก่อนเลยก็แล้วกันนะครับก็คือเออโกคูกลายเป็นเด็กนี่กับอีเวนต์เออด่านบูมานั่นนะครับเออลืมเช็คเรื่องนี้เออ ก็ quest super ห้ามใช้ item ด้วยไม่งั้นจะไม่ได้นะอ้าวอ๋ออันนี้เป็นของเวจิต้าเหรอ เออ ในหก turn super super เคลียร์โดยไม่ใช้ item สนับสนุนอ่าตัวละคร ที่ติดคลื่นเต่าสามตัว ก็แค่ติดคลื่นเต่าสามตัวก็ได้สินะ งั้นก็แปลว่าผมควรจะหาตัว อี ซี เอ คลื่นเต่าเก่งๆมาแต่ผมคิดว่าไม่น่าจะมีอะไรยากขนาดนั้นหรอกก็เป็นโกคูดีนะเนี่ยโกฮังเนี่ยเก่งมากเลยนะครับ โกฮังแล้วก็มีผู้เฒ่าเต่า ที่เป็นแจ็คกี้ชานนั่นนะ ที่เหลือก็ไม่แน่ใจว่าจะมีสักกี่ตัวที่เก่งนะเนี่ย ดูตัวเพื่อนเอาสักนิดนึงเพื่อความ มั่นใจนะครับและนั้นอะไรเยาวิจิต้า ฮะวิจิต้าได้โบนัส เออปังก็ได้โบนัส มันมีตัวได้โบนัสอยู่เนี่ย จี ที Hero World Tournament อืม ด่านนี้มันเป็นสีอะไรเนี่ยผมจำไม่ได้แล้วเนี่ย เออคลื่นเต่าอีก แต่ว่าไปผมยังไม่ได้ อี ซี เอ อุบุเลยนะเนี่ย ต้องใช้ตัวนี้งั้นเอาอุบุออกไป แล้ว โกฮังอยู่ไหนเนี่ยอ๋ออยู่นี่อยู่นี่เฮ้ยผมไม่ได้อัพ <laughs> ไม้ตายมันให้เต็มเพราะว่าตอนฟาร์มนี่คือผมฟาร์มตัวที่มีไม้ตายห้าไปแล้วนะแล้วก็ไปเออดันไปขายในป้าบาบะอีกไอตัวไม้ตายห้าเนี่ยเพราะผมลืมไงว่า แม่งจะใช้เป็นตัวไม้ตายแล้วก็ลืมไปนะก็เลยเผลอขายไปนึกว่าใช้ไปแล้วอ่ะแบบ นึกว่าไปอัพมาแล้วนะครับอืม เอาจริงๆมันก็แนะนำให้เล่นอูบุเนี่ย ดังนั้นผมเล่นผู้เท่าเต่าอะไรกัน <laughs> โอเคนะ ก็ตัวโบนัสเป็นพวกนั้นสินะ เนี่ย record เพื่อนก็มีคนผ่านในทีมใกล้ๆเคียงกับผมอยู่นะ แต่มันออกไปทางโกคู family มากเลยเนี่ยครอบครัวโกคูนะ แล้วก็ยามเช้าก็ไม่ได้ อี ซี อี นะ เออ แต่ผมคิดว่ามันไม่น่าจะ เออ มันไม่น่าจะยากเกินไปนะ เออ ผมน่าจะผ่านได้อยู่ อ่ะ ไป เริ่มเลย อ่ะ เริ่มมาเป็นสีฟ้าก่อนเลยนะ พลังป้องกันในทีมเรานี่โกคูเยอะ เอ้ย ไอ้นี่เยอะสุด แจ็คกี้ชาน ลูกแก้วม่วงมาอยู่ตรงนั้นซะอีก อ่ะ ใช้ลูกแก้วม่วงตอนนี้ไปเลย ไม่ใช้ลูกแก้วเขียวให้กับโกคู ไอ้โกคูนี่ผมน่าจะ อี ซี อี ครบแล้วนะ ถ้าจำไม่ผิด โอ้โห แจ็คกี้ชานโดนเลย ไม่เบาอยู่ นี่ติดตันไว้ด้วย เยี่ยมมากแจ็คกี้ชาน มาโกฮังปล่อยเต่า เป็นโกฮังตัวฟรีที่เก่งเกินมาก เก่งเกินตัวกาชาระดับ พี ว อาร์ หลายตัวมากเลยนะ เคยติด meta เมื่อปีก่อนด้วยนะ แต่ไม่รู้ว่าปีนี้เนี่ยเป็น meta อยู่หรือเปล่านะ โอ้ นี่นะตัวโบนัสติดคีดับ น่าจะง่ายขึ้นมาเยอะนะครับ ถ้าเราใช้ตัวโบนัสแล้ว น่ามันมีตัวโบนัสให้ใช้อ่ะนะ เออ ผมรู้สึกว่ามันน่าจะโดนมาไม่ใช่น้อยๆนะ ไอ้เวจิโต้เนี่ย น่าโดนมาหลักหมื่นอยู่ โอ้โห เป็นแสนเลยไลเบิลแล้วลดพลังโจมตีได้ด้วยนะครับเนี่ย เฮ้ย ไม้ตายมาจะรอดไหม ปูม ล่วงครับ ผมควรจะใช้สีม่วงให้มากกว่านี้เนี่ย เออ ไม่งั้นผมก็เอาตัวอื่นไปนำทีมเลยก็น่าจะดีกว่านะ เพราะว่าไอ้ด่านนี่มันส่งตีมแบบนี้นะครับ แหม่ เอาจริงนะมันก็น่ารำคาญอยู่พอตัวนะครับ ดังนั้นผมว่าผมไปแลกอูบุมาก่อนนะ ก็วิธีการเก็บกับวิธีการ อี ซี เอ อูบุนี่ก็เราต้องไปเล่นโหมด เออ เรียกว่าอะไรวะ Virtual Dokkan Ultimate Cash นะ แล้วก็เอาไอ้เหรียญ เอ่อ ไอเทมอะไรก็ไม่รู้ที่ได้มาจากโหมดนั้นมาเพื่อแลกตรงนี้นะครับ อ่า แลกได้สามสิบ โอ้ ก็ยัง อี ซี เอ ได้สักสองขั้นนะ ยังดีที่ อี ซี เอ ได้นะ เนี่ย อี ซี เอ สองขั้น บูทมาพลังเกือบจะ ใกล้เต็มมั้ง อ่ะ ก็ไปแลกตัวมาจากตรงนั้นด้วยแหละ โอเคนะ เอ่อ Ultimate Cash ปิดไปแล้วนะ เออ ผมไม่ได้ไปเล่นให้ครบด้วยเนี่ย เอาเป็นว่าก็ประมาณนั้นนะในส่วนของการทำอูบุนะครับ <sighs> แต่ก็คงช่วยไม่ได้นะ ถ้ามันจะยากขนาดนี้นะ เพราะไอ้อีเวนต์บูมามันก็ยากพอตัวนะ แบบ ถ้าไม่ใช้ตัวเฉพาะเจาะจงที่มันต้องการเอาไว้นี่คือเอาไปรับ damage ด้านหน้านี่แทบจะตุยกันง่ายๆเลยตีเข้ามาเป็นแสนเนี่ย ชั่วร้ายพอตัวนะ เอาจริง ไม่งั้นก็ต้องหาแต่ตัวโบนัสนะครับ ซึ่งในเมื่อมันเป็นงี้ครับ เราต้อง อี ซี เอ โกคูตัวนี้นะครับ แน่นอนว่าวิธี อี ซี เอ โกคูตัวนี้เนี่ย ก็ต้องผ่าน Extreme Super Battle Road นะครับ ดังนั้นถ้าท่านผู้ชมยังไม่ผ่าน Extreme Super Battle Road นะครับ อย่าเล่นด่านนี้เลยก็ได้นะครับ ไม่งั้นก็ต้องเอาเวจิโต้มาพยายามผ่านจนได้นะครับ ก็คงต้องพกทีมสีม่วงมาเยอะนะ เนี่ยไอเหรียญ อี ซี เอ อ่ะ มันต้องไปเก็บจากพวกด่านนั้นมานะ ในด่าน เออ ต้องเรียกว่าเก็บจาก quest ของด่าน Extreme Super Battle Road นะ ตัวก็ไปเก็บมาจาก Super Battle Road ปกตินะครับ แต่เก็บแค่ตัวมาเฉยๆมันก็ไม่ได้เก่งเท่าตัว อี ซี เอ อยู่แล้วนะ ยิ่งต้องใช้เป็นผู้นำทีมด้วยนะ เนี่ยนะ ด่านนี้ให้ใช้ตัวนี้เป็นผู้นำทีมก็เพราะว่ามันเป็นสีม่วงนะ ชนะสีแบบนี้นะครับ เอ้ช่วงต้นคลิปผมคูณอะไรเยอะๆไปให้คลิปมันสั้นน่าจะดีกว่าเนี่ย <laughs> ใส่เวจิต้าไปด้วย แล้วก็อูบู แล้วก็ไอ้นี่ เอ๊ะเดี๋ยว อย่างนี้ขึ้นเต่าจะครบไหม อ่า ไม่เลื่อนเลยนะมั้งเนี่ย อ่านี่ อ่านี่ อ่ะ เอ๊ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แอล อาร์ มันมีขึ้นเต่าอยู่แล้วไหม เออ ผมใส่มาอยู่แล้วนะ ก็ถ้าเราไม่โดนตีดับตอนแรกๆก็ดีไปนะครับ โอ้โห แล้วไม่มีใครตั้งโกคูในช่วงนี้ด้วยเหรอ ยังดีเนี่ยมีคนตั้ง แต่เรื่องผู้นำนี่เวจิโต้เหนือกว่าดี นำได้ตั้งคีสี่นะครับ ในเรื่องความถึกอึดถึกทนในด่านนี้ก็เห็นกันแล้วนะว่าแม่งตีเข้ามันใส่อะไรแถมตอนแรกเป็นสีฟ้าด้วยนะ เอายืนด้านหน้านี่แตกนะครับแตก อ่ะ กูบุไปยืนด้านหน้านะ ไหนๆได้โบนัสทำประโยชน์ให้สังคมเขาบ้าง แล้วก็โกคูตัวเพื่อนไม้ตายใหญ่ไป เออเออรับโคตรโหดโคตรตึงเนี่ยนะพลังแห่งตัวโบนัสด่านแล้วท่านผู้ชมดวงแย่ระดับเลวร้ายพอที่จะใส่ตัวโบนัสแบบสี่ตัวอะไรอย่างนี้แล้วมันไม่ออกตอน turn สองหรือ turn ที่โกคูเปลี่ยนร่างเป็นอีกแบบหนึ่งมาแล้วมันก็ตีในตอนนั้นเราดับไปเลยก็ไม่แปลกใจนะครับมันคือความชั่วร้ายของเกมนี้นะที่มันแทบจะเรียงล็อก location อะไรแบบนั้นนะเออแบบล็อกว่าตอนนี้นายต้องไม่มีตัวโบนัสนะแล้วเราจะตีนายตายอะไรอย่างนี้นะครับเออเวจิต้านี่ อืม อืมแบบนี้ดีกว่ามากนะครับเนี่ยโอเคเวจิต้าอยู่ตรงนั้นแล้วกันนะถึงจะกลายเป็นใน turn หน้าๆจะไม่ได้โผล่มาทันทีก็เถอะนี่ร่วงไปจีจี <laughs> ก็ อี ซี เอ พวกตัวฟรีต่างๆนานาแล้วก็มาลงด่านนี้แล้วกันนะไม่งั้นท่านผู้ชมก็คงจะต้องรอสักพักใหญ่ว่ามันจะมีตัวฟรีที่ไม่ต้อง อี ซี เอ มาช่วยผ่านด่านนี้ได้ไม่ยากนะและสรุปผมก็ไม่ได้ใช้เวจิต้าในด่านนี้เนี่ยเออช่างมันใช้กันเนาะ นี่ทนได้ตั้งสี่หมื่นนะพลังแห่งตัวชนะธาตุนะครับไม่แน่ใจผมปลดล็อกเส้นทางอะไรมันไปหรือยังนะเนี่ยไม่น่าจะปลดครบร้อยเปอร์เซ็นต์นะถ้าให้เดาเนี่ย ชื่อท่าอะไรไม่รู้อ่านไม่ออก เห็นแป๊บเดียวด้วยโอ้โหไม่ได้เพิ่มพลังป้องกันด้วยนะเอามันไปยืนข้างหน้าก็คือเออโดนแค่ไหนก็โดนแค่นั้นต่อเลยนะแต่ปังก็ฟื้นเลือดให้เรานะครับก็เป็นตัว จี ที นะเหมือนมันจะต้องใช้ว่าตัว จี ที เท่านั้นถึงจะได้โบนัสด่านนี้นะแต่ถ้าเป็นตัว จี ที เท่านั้นนี่เวจิต้าตัวนั้นก็ต้องได้โบนัสดีแต่ผมไม่เห็นนี่เวจิต้าม่วงนี่ผมพูดถึงมาตั้งนานแล้วนะเออ แบบนี้แล้วกันนะครับโกฮังมันแพ้สีด้วยนะโอ้ไม่ต้องให้โกคูมันเยอะหรอกอันนี้ไปแล้วนี่ ตัวเพื่อนนี่ปลดล็อกเส้นทางมาดีนะเออปลดล็อกน่าจะปลดล็อกเส้นทางครบแล้วมันก็เลยรับ damage ได้ดีถึงขนาดนั้นนะโดนมาแค่สองหมื่นเองตัวของผมนี่โดนตั้งสี่หมื่น น่าจะเอารับ damage ตัวที่มันชนะทางมาใส่นะครับเพิ่มเลเวลนั้นนะมันก็เลยรับ damage ได้ดีขึ้นก็อย่างที่เห็นนะครับว่าควรจะทำยังไงกับไอโกคูตัวนั้นนะก็ไปปลดล็อกเส้นทางเลยเออไอรับ damage ตัวที่มันชนะทางธาตุไปแบบที่ตัวเพื่อนผมทำแล้วกันนะเนี่ยตัวที่ผมใช้เนี่ยไม้ตายไม่ตายเลยนะเนี่ยติดที่อันนี้เวลสิบห้าเองนะก็น่าต้องเวลยี่สิบกว่าใช่ไหมนี่ อ่าเวลสิบเองเหรออ๋อมันใส่ defense ด้วยอ่ะ defense แล้วหลบอย่างเยอะเลยนะ ตัวผมก็ อี ซี อี มาแล้วนะเออกดใช้ความสามารถปังสักหน่อยนะมาพลังโจมตีเพิ่มขึ้น เดี๋ยวนะอันนี้จะตีแรงขึ้นไหมโอ้โหไม่แรง นึกว่าเอาปังเอ้ยเอาวิจิต้าไปกับโกคูแล้วจะตีแรงขึ้นนะไม่เลยอ้าวอ๋อโกคูมันโดนลดพลังโจมตีด้วยปะเออเลยตีเบาลงผมเริ่มข้องใจแล้วเริ่มสงสัยแล้วว่ามันยังไงนี่นะแต่เอาจริงไอ้เออรับ damage ตัวที่มันชนะทางท่าก็มีผลกับด่านนี้ได้มากพอตัวอยู่นะยิ่งถ้าถ้ามันเป็นตัวสีม่วงนะเออตัวที่เราใช้เป็นตัวสีม่วงอะไรนั้นนะครับโอ้โหติด stun ไปอีก อย่างนี้ก็ชิวๆเลยโฟตอนบาร์เตอร์เหรอ โฟตอนอะไรสักอย่างเป็นตัวบีนะ เออ โอ้ลิงดีโอ้ อันนี้ โอเคได้น่าจะไปแล้วโอ้ติด stun อีก turn ด้วยเหรอเออก็ดีนะอย่างนี้ก็ชิวหน่อยนะครับชิวๆสบายๆนะตีเรื่อยๆเลยปล่อยเตา ไม้ตายใหญ่ มันมีโอกาส stun อยู่ไหมเนี่ยไม้ตายนี้เนี่ยไม่จำไม่ผิดอ๋อนี่ไงตัวลดพลังโจมตีเขาเนี่ยไม่น่าล่ะตีเบาลงเรื่อยๆไปเปื่อยขนาดนั้นเฮ้ย เฮ้ยขี้ไม่พออยู่ดีโธ่ ผมนี่เต็งเลยนะครับนี่อ่ะโอ้ลูกแก้วสีฟ้าไป มันกลับมาตีสองหมื่นอีกแล้วเนี่ยมันลดพลังโจมตีได้กี่ turn กันหรือว่าตัวคุณยิงไม้ตายแล้วพลังโจมตีป้องกันเพิ่มขึ้นอ่ะติด stun ไปอีกรอบนึงครับ <laughs> ดีมากดีมากแล้วปังก็ฟื้นเลือดให้เรานะครับวิธีการเล่นก็ประมาณนี้นะแล้วปังก็ stun ไปอีกทีนึงนะทีนี้มันก็จะติด stun ราวๆสอง turn ติดนะแล้วเดี๋ยวนะนี่มันจะครบหก turn เมื่อไหร่เนี่ยนี่มันเจ็ด turn แล้วนะนั่นแปลว่า quest หก turn ผมไม่ผ่านแล้วไหมเนี่ย มันเป็นตัวที่โดนลดพลังโจมตีป้องกันได้เนี่ยงั้นแปลว่าผมควรจะเอา item นกลูกแก้วอะไรแบบนั้นมาช่วยมันถ้าเกิดว่าในแบบนี้มันไม่ผ่านเนี่ยแบบไม่ผ่านไวๆอะไรงั้นนะครับไม่งั้นก็ต้องเอาตัวติดโบนัสมาเยอะกว่านี้มั้งเนี่ยเอ้ยพวก จี ที เนี่ยดูมันตีดีกว่าจะดับได้ผมว่าต้องใช้โกคูซูเปอร์ไซย่านะหรือไม่ก็พวกตัวติดโบนัสอื่นๆมั้งเนี่ยมันถึงจะได้เนี่ยไอ้พวกด่านเกมด่านโบนัสทั้งหลายเลยวันนี้นะ อืมโดคังโหมดได้แล้วน่ะใช้โดคังได้แล้ว โอ้โหโอ้โห ผมว่าผมไม่ต้องกดหรอก นะก็ประมาณนี้นะสำหรับลงให้ผ่านเฉยๆนะครับก็ อืม สุดท้ายแล้วเราก็ต้องมาเปลี่ยนตัวในทีมอยู่ดีมั้งเนี่ย ก็เกมกาชาฟาร์มของอะไรก็ประมาณนี้แหละให้เราฟาร์มตัวอะไรไปเรื่อยๆถึงจะได้ตัวโบนัสเฉพาะอะไรมันมาทำ quest นะ นี่ไง จี ที Hero นี่ไงโบนัสขึ้นอยู่แต่ผมไม่เห็นเลยนะช่วยไม่ได้นะนี่มันเป็นแบบนี้เราต้องหา จี ที Hero ที่นำได้ดีที่สุดนะแต่ดูแล้วไม่มีสักตัวเลยมั้งเนี่ยไอ้ จี ที Hero ที่นำได้ดีที่สุดในบรรดาพวกนี้ นะนี่นำได้ดีที่สุดอยู่มั้ง นี่ดราก้อนบอลซีเกอร์เอ่อใส่ไป เนี่ยเวจิต้าน่าจะเป็นตัวสำคัญในการผ่านด่านนี้เลยนะแปลงร่างเมื่อเลือด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรือต่ำกว่างั้นผมเอา support memory ที่เพิ่มคีหรือพลังโจมตีไปแล้วกันมั้งเออ อะไรตัวพลังเพิ่มขึ้น ต้องมี Time Traveler ในทีมป่ะมันถึงจะมีผลเนี่ยใส่ใส่ไปนะแล้วก็เอาเปลี่ยนลูกแก้วสำหรับสีม่วงให้สีม่วงยิงแรงขึ้นด้วยแล้วกันนะครับไหนๆตอนนี้ผมก็ผ่าน quest สำหรับไม่ใช้ item ไปแล้วนะ นี่สีม่วงอยู่ไหนวะ อันนี้ป่ะอ้าวสีฟ้า item สำหรับสีม่วงอยู่ไหนเนี่ย เออ เริ่มงงแล้วเนี่ยเอ๊ะนั่นอยู่ตรงไหนอ่ะ อันนี้สีเหลืองอันนี้ใช่ไหมสีม่วงเนี่ย เอออันนี้ โอเคนะครับก็ มาเคลียร์มันจะไปแล้วปิด auto battle ด้วยนะ ตอนแรกเราไม่จำเป็นต้องใช้ item อยู่แล้วแถม item ก็มีแค่สองอันนะรีบใช้เลยก็เปลืองไปหน่อย เอาละนี่ครบแล้วก็สองอัน ทำให้ไม้ตายใหญ่ไปอีกตัวหนึ่งนะครับแค่นี้น่าจะเคลียร์เธอแรกแบบไม่ยากแล้วนะ อ่ะพลังโจมตีเพิ่มขึ้นเรื่อยๆใช้มะนาว attack ตีไหมโอ้ double อะไรสักอย่างลดพลังโจมตีตีเขาสองล้านนะเนี่ยนะให้พวกตัวโบนัสตามด่าน คอมพอร์เรชั่นอะไรสักอย่างเหรอ เนี่ยท่าเหมือนกับไอตอนนั้นเลยไอ้มูวี่คูลเลอร์เนี่ยที่มันช่วยกันพุ่งใส่คูลเลอร์เนี่ย ท่าท่านั้นแรงบันดาลใจชัดเจนแน่เลยนะครับเนี่ยอืม ติดโบนัสจะทนได้นะ นี่ไงติดโบนัสได้ทนได้เลยเทียบกับเวจิโต้ไม่มีโบนัสโดนเป็นแสนนะครับโอ้โหเร็วจริงๆนี่ทำมาแบบมันดันตัวโบนัสโดยเฉพาะสมมติเป็นเกมกาชาจริงๆนะเนี่ย อันนี้สิบอันนี้ได้แปดโอเค อ่าไม้ตายใหญ่ไม่ได้น่าเสียดายอยู่แต่ว่า ผมคิดว่าเวจิต้าน่าจะยิงเป่าล่วงได้เลยเนี่ย เออชนไปเข้าไปถึงสองล้านแล้ว ปล่อยเตา เอาจริงนี่ผมอยากเลื่อนเหลือต่ำกว่าครึ่งว่าเวจิต้าแปลงร่างนะ ปล่อยเตามา โดนไม่ถึงแสน ผมว่าเอาตัวที่ไม่ติด จี ที Hero มาโดน damage ให้มันแปลงร่างง่ายขึ้นน่าจะดีกว่ามั้งเนี่ย เนี่ยขนาดไปตีไปตั้งขนาดนั้นนะ ไม่แน่ใจว่าจะทำได้เลยนะ ถ้าเป็นแบบนี้ต่อไปเนี่ย เออ แม่ ทำให้ยากพอๆกับเลโซนเลยไหมเนี่ย ไอ้ทำเวลาอะไรของมันเนี่ย นี่นะครับ คือด่านปกติของโดคังที่ไม่ใช่ด่านอีเวนต์ฉลองอะไรแบบนี้นะ ความยากมันก็จะประมาณนี้นะครับ พลังแห่งเกมกาชานี่ สมกับเป็นมันจริงๆนะ ไอ้พวกเกมกาชานะ อ่ะ ตีไปลดพลังโจมตี เออ โดยรวมต้องสี่แสนนะ ต้องหวังให้มันขี้อย่างเดียวเลยไม่ใช่ชื่อซ้ำกันด้วยเหรอ ซุปเปอร์ไซย่าโกคูเจีย ซุปเปอร์ไซย่าโกคูจีซี ไอโกคู ซุปเปอร์ไซย่า จี ที นี่มันกระจอกนะ เอาจริง ที่มันมาได้ถึงตรงนี้เพราะมันติดโบนัสนี่เนี่ย ผมว่าเปลี่ยนซุปเปอร์ไซย่าโกคู จี ที เป็นตัวอื่นน่าจะดีกว่ามากเลยมั้ง เวฟสมาร์ท เหลือลดพลังโจมตีไปเรื่อยๆ เออ ตีเข้าแค่นี้เอง โอ้โห โดนตีออกมาตั้งไม่เกินร้อยนะครับ อ้าว เกินร้อยอยู่ อ่ะ เราสามารถเพิ่มพลังโจมตีนี่มันแค่ลดพลังป้องกันเฉยๆนี่ โอเค ติดคีอยู่บ้าง ถ้าไม่ติดคีคือ แบบ <laughs> เอาจริงๆนะครับ ผมว่าโกฮังร่าง ยู อาร์ ยังดีกว่าโกคูตัวนั้นเลยนะ ตีโคตาระเบา อ้าว อีกนิดเดียวเวจิต้าเป่าให้มันร่วงไปเลย อืมโอเค ใช้ไอเทมนี่แทบไม่ได้ช่วยอะไรมากเลย แล้วเพิ่งมาคีเนี่ย แต่ก็ยังดีแหละที่โค่นมันได้นะครับ เฮ้ก็เป็นด่านสมกับเป็นด่านของแบบนี้มันนะครับ โอเคนะ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับด่านนี้นะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าก็แล้วกันนะครับ สวัสดีครับ